จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ตู้ ATM เพี้ยน กด 3,000 ได้ 30,000 เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ศูนย์วิทยุสถานีเมืองระนอง ก็ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดี ว่าระบบตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาระนอง ถนนท่าเมือง ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง เกิดปัญหาเงินทะลักออกจากตู้ ATM มากเกินจริง โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา จึงได้รีบสั่งการให้เจ้าหน้าที่สายตรวจ ชุดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม เร่งรุดเข้าตรวจสอบ พร้อมประสานงานกับทางผู้บังคับบัญชา และผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาระนอง เพื่อดำเนินการแก้ไขปิดระบบการใช้งาน โดยพบที่เกิดเหตุเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ อาคารตึก 3 ชั้น โดยชั้นล่างสุดมีตู้ ATM จำนวน 2 ตู้ ตั้งอยู่ริมถนนท่าเมือง ย่านกลางเมืองระนอง ซึ่งปรากฏว่าได้มีประชาชน เดินทางมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง โดยตู้ ATM เครื่องแรกที่รับถอนและโอนเงิน ได้มีการปิดระบบเป็นที่เรียบร้อย หน้าจอตู้ ATM เองก็ได้ขึ้นข้อความ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษว่าขออภัยขณะนี้เครื่องปิดบริการชั่วคราว ซึ่งพนักงานร้านอาหารที่อยู่ข้างธนาคาร และเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองได้เดินทางมากดเงินที่หน้าธนาคารเหมือนกัน โดยฝากเงินใส่เข้าไป 300 บาท แล้วสามารถกดเงินออกมาได้ 3,000 บาท โดยมีคนเข้ามาใช้บริการไปแล้วนับ10ราย แต่ก็ไม่ทันสังเกต เพราะต้องกลับไปทำงาน แม้ระบบตู้ ATM เครื่องแรกที่เกิดปัญหาจะปิดระบบไปแล้วก็ตาม แต่ปรากฏว่ายังมีกลุ่มวัยรุ่นที่รู้ข่าวได้เดินทางเข้ามาทดลองใช้บริการกัน ในส่วนของประชาชนพลเมืองดีชาวระนอง ที่ได้มาใช้บริการในครั้งแรก ก็ได้เดินทางไปที่สถานีเมืองระนอง เพื่อที่จะไปพบกับร้อยตำรวจโทจิตตินภักดีโชติ รองสารวัตรสอบสวน สถานีเมืองระนอง เพื่อที่จะลงบันทึกประจำวัน ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น และเกรงว่าจะได้รับความเสียหาย จึงต้องการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน โดยทุกคนที่กดเงินออกจากตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาระนอง ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา จะมียอดเงินที่แตกต่างกันไป บางคนกดเงิน 2,700 บาท แต่ได้เงินออกไป 27,000 บางคนกดถอนเงิน 1,200 บาท แต่ได้รับเงินจากตู้ ATM ไป 12,000 บาท ซึ่งผู้ที่เดินทางไปกดเงินในช่วงเกิดเหตุ ต่างก็พูดคุยกันว่า ในช่วงเวลา 20:30 น.นั้น เมื่อไปต่อแถวกดเงินกัน พอกดเงินออกมาก็รู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่แล้ว ตอนแรกก็คิดว่าระบบตู้ ATM คงจะขัดข้อง ด้านผู้จัดการของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาระนอง ก็ได้กล่าวว่า ปัญหาที่แท้จริงนั้นเกิดจากวันนี้ได้มีช่างของธนาคารมาทำการซ่อมตู้ ATM และได้มีการตั้งค่าระบบในการอ่านค่าธนบัตรผิด ส่งผลให้บางคนกดเงิน 3,000 บาท แต่เงินที่ได้ออกมากลายเป็น 30,000 บาท ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตกใจ น้องบางคนกดเงินแค่ 300 บาท แต่ได้ออกมาตั้ง 3,000 บาท บางคนกดเงิน 500 บาท แต่ได้รับเงินออกมา 5,000 บาท ก่อนที่จะรีบโทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งโทรไปที่คอลเซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ทันที ต่อมาผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์สาขาระนอง พร้อมด้วยพนักงานก็ได้รีบเดินทางมาที่สถานีเมืองระนอง ภายหลังจากที่ส่วนกลางได้มีการทำการปิดระบบตู้ ATM ที่เกิดปัญหาแล้ว ก่อนที่จะคุยกับพลเมืองดีที่เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน เพื่อให้ทราบถึงตัวบุคคลและยอดเงิน ที่ตู้ ATM ได้จ่ายเกินออกมา ทั้งนี้มีการนับเงินสดธนบัตรใบละ1,000 บาทจำนวนหลายหมื่นบาท ที่พลเมืองดีส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่พนักงาน ซึ่งรวมยอดที่ชาวระนองนำมาคืน เบื้องต้น ยอดรวมจาก4คนที่นำมาคืน เป็นจำนวนเงิน 94,000 บาท และก็ยังมีอีกหลายบัญชีที่ถูกกดออกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งบางคนก็แจ้งความประสงค์ ว่าจะนำเงินมาคืนให้ธนาคารในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ นายอภิสิทธิ์ อายุ 33 ปี พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ได้คืนเงินจำนวน 19,000 บาท ให้กับทางเจ้าหน้าที่ธนาคาร และรับเงิน จำนวน 1,900 บาทแทน โดยนายอภิสิทธิ์ยืนยันว่าตนได้รับเงินสดเกินจากตู้มา ตอนที่อยู่หน้าตู้ได้บอกกับบุคคลที่จะมากดเงินต่อว่าตู้เสีย มีความประสงค์ไม่อยากให้เงินในตู้หลุดออกไป และได้บอกให้บุคคลอื่นไปกดเงินจากตู้ ATM อีกตู้หนึ่งแทน แต่พอตนออกมาแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทางผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ยืนยันว่าปิดระบบ ATM เรียบร้อยแล้ว โดยสลิปเงินที่ออกจากตู้ ATM เป็นยอดที่ลูกค้ากดออกมาจริง แต่เงินที่ได้รับออกมานั้นจะมีจำนวนเพิ่มเป็น10 เท่าของจำนวนจริง ซึ่งผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ลงบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ ส่วนสาเหตุที่เกิดก็มาจากระบบคอมพิวเตอร์ภายในที่อ่านค่ากล่องใส่ธนบัตรด้านในตู้ ATM อ่านค่าผิด พร้อมทั้งได้กล่าวทิ้งท้ายฝากถึงประชาชนที่ได้กดเงินแล้วได้รับเงินผิดไปนั้น ให้นำเงินมาคืนธนาคารภายในวันจันทร์นี้ เพราะระบบได้มีทั้งระบบรายงานตรวจสอบที่เป็นลิสต์รายชื่อว่ามีใครเป็นผู้มากดเงินออกไปบ้าง อีกทั้งยังมีกล้องวงจรปิดที่ยืนยันตัวบุคคล ด้านร้อยเวรสถานีเมืองระนองก็ได้กล่าวฝากไปถึงพี่น้องที่ยังไม่ได้นำเงินมาคืน หากว่าได้ทราบข่าวนี้แล้ว ให้ช่วยไปดำเนินการคืนเงินให้กับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาระนอง ให้เรียบร้อย ภายในวันจันทร์ที่ธนาคารเปิดทำการ หากไม่นำเงินมาคืน แล้วธนาคารได้มีการติดต่อกลับไป ก็จะถูกข้อหายักยอกทรัพย์ และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ